อ้าวขออนุญาตลงไปเวียดทานนะ ผมจะเคาะหลังให้แล้วนะ ใครเป็นอะไรบอกนะ
นั่งนั่งหันหลังเลน
เออคุณแม่เป็นอะไรมา
มัน ลำตัวมันขึ้นไม่ได้อะ
เอานี่นี่เอาเอาพระจุ่มน้ำมนต์ให้แล้ว เนี่ยพระจุ่มน้ำมนต์ให้หมดแล้วเอาอธิษฐานเอาให้แม่อธิษฐานเอาแขวนคอเลยก็ได้เอาเอาแขวนคอเลยก็ได้เอาหรือจะอธิษฐานก็ได้ เออนั่นแหละนั่นแหละใครเป็นที่ตากัน
มีอะไรก็ขอให้หาย
จี้วางหลับตาแล้วก็จี้ที่ตา เป็นที่ไหนก็จี้ตรงนั้น
ให้หายเจ็บหายป่วยในวันนี้
เอา
มันเอาลำตัวขึ้นไม่ได้อะมันเป็นเพราะอะไร
นี่ไปทำสักคนละสามร้อยก็ดีนะ วัดไหนก็ได้นะ แล้วแต่ผมสื่อนะ ไปชำไปหาตู้ชำระที่ส่งใกล้ๆบ้านนะฮะ
อ่า
อุทิศเจ้ากรรมในเวรทั้งหมดเลย
อยากจะเดินได้เหมือนเดิม
มดปวก
หลังขึ้นไม่ได้
แมว งูพญานาคดำเจ้ากรรมทั้งหมดผีไต้หงเลยนะเดี๋ยวไปรับที่สินแสนะฮะ อธิษฐานแบบเดียวกันเลย หยอดไปคนละสามร้อยสามร้อยสามร้อยวัดไหนก็ได้ใกล้บ้านเอารีบไปทำนะ อุทิศเจ้ากรรมในเวรไปเลยนะ เดี๋ยวผมอุทิศให้เจ้ากรรมระดับหนึ่งแล้ว
มันเอาตัวตั้งขึ้นไม่ได้ มันแปลกมันเป็นหนักหนัก
อืมไม่เป็นไรค่อยๆทำค่อยๆทำไป ค่อยๆทำไป
แล้วมันขาปวดขาปวดเข่าปวดขาอย่างเงี้ย
ค่อยๆนะ ค่อยๆมาซ้ำได้ตลอดนะทำบุญก่อนนะ ต้องไปทำบุญให้เขาก่อนอ้าวค่อยๆเดินดู ค่อยๆเดินดู
ลุกไม่ได้นี่
อ้าวค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน
เดินมันยืดไม่ขึ้นแปลก
อ่าค่อยๆเดินนะ อ่าค่อยๆเดินนะฮะ
ยืดไม่ขึ้น มันปวดอยู่ที่เนี่ย เนี่ย ตั้งแต่นี้ลงถึงสองขาเลย ไม่ได้ มันหนัก หนักอยู่ตรงสองขาเนี่ยอาจารย์
ครับครับเดินนะ
เนี่ยเนี่ย
อืม
จุดอยู่ตรงสองขานี่เลย
นั่นแหละค่อยๆเดินไป นั่นแหละอ้าวอะทำบุญนะทำบุญแล้วก็จะดีขึ้นนะทำบุญแล้วจะดีขึ้นทำบุญนะฮะอะเอาสร้อยมาก่อนเนาะเออให้แม่ลง
เอาลืมเลยใส่เพลินเลย
เออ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 อ้าวอ้าวอ้าวขึ้นตรงไหนขึ้นไปตรงไหน เออขึ้นไปข้างหน้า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  คุณแม่ อ่า เออดีแล้วคุณแม่ไปนั่งลงนะนั่งสบายสบายอะเดินดูเดินดูพี่เดินดูนะเดินดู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 เดินเลยเดินเลยเดินเลย เลยเลยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ
ไปก่อน ไปก่อน
เป็นไง ตัวพี่เป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นยัง อ่า ดีขึ้นแล้วเอาสัมภาษณ์หน่อยศูนย์ถึงร้อยโลกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่อ่ะ
ลงแปดสิบ
แล้วอ่ะมาขอพรองค์นี้นะ ให้หายไวๆนะยืนขอก็ได้พี่จะได้สบายๆอ่ะผมเคาะแล้วนะพี่
เอ เอเอาหลานไปหน่อยดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่เป็นอะไรมา
เอเอาอุ้มหลานไปหน่อยได้ไหม
พี่เป็นอะไรมา
เออไม่ค่อยสบายนิดหน่อยครับ
อ๋อโอเคโอเคตรงนี้นะ
มาก่อนมาก่อนมาก่อน ภาษาอะไรนั่นน่ะ จับจับไว้ก่อนไหว้พระก่อนไหว้พระก่อน
อ้าวเดินดูพี่เดินดู ลงไหมลงไหมเอออ้าวสัมภาษณ์หน่อยนะศูนย์ถึงร้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
มัน
ปวดหัวไหล่ไหม
มันก็เหมือนกับ เหมือนกับหายไป ไม่แน่ใจ
อืม
แต่เหมือนกับหายไป
โล่งไหม
ครับ
เออ โอเคนะ
เอาอีกทีไหมหัวไหล่อ่ะ
อืม เหมือนหายจริง
ไปไป
ๆ
หายแล้วเหรอ
ไปไปไปทำบุญทำบุญเป็นหลัก
โอ้หายแล้ว
เจ้ากรรมทำไอ้ร่างกายที่เราเป็นเนี่ยมันเกิดจากเจ้ากรรมนายเวรเราต้องไปทำบุญอยู่ที่ให้เขาอ่ะเดี๋ยวก่อนนะอ้อนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เล็กนะอ่ะขออนุญาตลงไปเวียทานนะ
เนี่ยมัน อยากจะให้อาจารย์ทำให้มันย้ำหนักไปเลย มายากลำตัวก็ขึ้นไม่ได้เนี่ย
อ้าวเดินดูโล่งไหมอ้าวเดินดูนะโล่งไหมเออนี่เป็นกินพวกขมิ้นชันกับแตงกวาได้ทุกคนเลยนะ ไปหาซื้อเอาเอง
เดี๋ยวจะลงอีก
เยอะแยะเลยขมิ้นชันแตงกวากินน้ำเยอะๆให้ให้ขับถ่ายออกมานะฮะเออเป็นไงฮะโล่งหรือยังพี่
เนี่ยอยากจะลงพื้นอย่างนี้เลยให้
เออ
อาจารย์ทำให้สนับสนุน
นะ อ่ะมาตรงนี้มาเอออะไรนะอะไรนะเอออ้าวเดินดูเนาะเป็นไง
ข้างนี้ด้วย หัวเข่าก็ปวดนะ
เกิดฝั่งไหน
อุ้ยอย่าหนีอาจารย์สิเดี๋ยวก่อน
เกิดฝั่งไหน ฝั่งนี้เขาเกิดฝั่งนี้
เอ้า
อ่าเดินดูก่อนเดินดูก่อนจ้ะเดินดู เดินดู
จ้ะ
ลงหรือยังถ้ามันโล่งมันเบาระดับหนึ่งแล้วก็ไปทำบุญก่อนนะ
เนี่ย
แล้วก็มาซ้ำได้เรื่อยๆ
จ้าทำบุญก่อนเนาะ
เป็นไงนะ
ตรงไหนอีก
ตรงนี้โล่งแล้วนะ ตรงข้อเท้าใช่ไหมเอาข้อเท้าไหนอ่ะอ่ะมันไล่ลงมาแล้วเห็นไหมมันหล่นลงมาตรงข้อแล้ว ลงยัง ลงแล้วนะ เอาหันหลังหน่อยศูนย์ถึงร้อยมันโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะ
ร้องไห้ทำไม ปวด
ดีใจไหม
หายแล้วดีใจ
ใจไหมเอาไปบอกอาจารย์
ดีใจไหม
ตรงไหนอีกบอกมา
มันดีขึ้นเลยอ้าวจะมีความ
เหรอ ให้มันหาย
ร้องไห้
สุขนะ
เลยให้มันหายเลย
นี่ของทุกอย่างน่ะ
ร้องไห้ดีใจ
เป็นบารมีครูบาอาจารย์ทั้งนั้น ไม่ใช่ของผมนะ
ดีใจดีใจหาย
ไม่ใช่ของผมนะ อันนี้ของหลวงพ่อกลวยวัดโกสิตาราม
เป็นข้างเดียวใช่ไหม
อืม
เอาให้หนักๆเลย
ดีขึ้นแล้วยังลูก
พอแล้วอย่าไปอย่าไปตีหนักๆเคาะเบาๆก็พอแล้ว
เอาอาจารย์ถามว่าศูนย์ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์
นะ
อาจารย์เนี่ยสองขาเนี่ยมันเจ็บทั้งคืนนอนไม่ได้เลยนะ
ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว หันมาเนี่ยลูก อ๋อไม่เจ็บแล้ว
เออมันหายแล้วยัง
หายเลย มันดีขึ้นเลย ดีขึ้นเลย
อ่ามันดีขึ้นแล้วก็จบแล้ว
จบแล้ว
ไม่ต้องทำอะไรแล้วเป็นมากี่ปี
ไปกราบอาจารย์ขอบคุณไป
ประมาณสามเดือน
เออ เอาหายแล้วก็ดีแล้ว
ประมาณสามสามสี่เดือน
เออบางทีเนี่ยเจ้ากรรมในเวรพูดผีปีศาจมันเกาะเราคุณใสอะไรอย่างเงี้ยพี่ใช่ไหมฮะ
คืนคือแบบ
มันก็จะได้ขับออกไปเลยเข้าใจไหมฮะเออเอาให้โชคดีนะอย่าลืมไปทำบุญนะวัด
นอนไม่ได้เลย
ครับอาจารย์
ไหนก็ได้นะ เอาคุณป้าที่ทำอะไร อ๋อเท้าเหรอโอเค
เอาให้หนักๆอยากให้มันหายอะมันเป็นอะไรนักหนา
เดี๋ยวเข้าไปในห้อง
มันเอาลำตัวขึ้นไม่ได้อะอ่ามีอะไรก็ให้หายให้ออกไปสัก
ผู้ที่ใช้มีพระสงฆ์อะ ที่ทำพิธีโดยใช้เท้านี่หลายองค์นะหนึ่งหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เป็นครูบาอาจารย์ที่ผมเคารพนับถือพยันรอยเท้าท่านจะศักดิ์สิทธิ์มาก ผืนหนึ่งน่าจะหลักล้านน่ะนะฮะสองอาจารย์ของหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลือง ผมก็มีรูปหล่อรุ่นแรกของท่านเลย หลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนี่ท่านอาบน้ำมนต์ให้เสด็จพ่อรอห้าเลย และวัดพระปางเหลืองมีชื่อเสียงในการ เขาเรียกว่า ท่านเหยียบไฟเลย เหยียบไฟมาเหยียบร่างกายเลย ไปดูประวัตินะ วัดพระปางเหลือง
อธิษฐานให้
หลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลือง นะเอาลุกเดินเองเลยเสกให้หมดแล้วไม่ต้องจับ ลุก ลุกเลย
มันปวดหนักไปหมดอย่างนี้
เอาลุกก่อนเอาแม่ลุกก่อนเร็ว แม่ลุก
มันงอเข่าไม่ได้
ไม่ต้องไปกลัว
เพราะว่าอะไรมันโดน
ไม่ต้องไปกลัว เอาลุกเลย
ไปนั่น
ไม่ต้องจับไม่ต้องจับที่เราออกไป
พี่ถอยมาถอย
เออ
ไม่จับไม่ลุกไม่ได้เลยสิ
นี่แม่มาฝั่งนี้
ลุกได้
นี่แม่มาฝั่งนี้นี่นี่หันหันหลังกลับมา
ทำไง
เออ เอามือยันแล้วก็ดันตัวขึ้น เออ เอามือยันแล้วก็ดันตัวขึ้น เออ นั่นแหละ เก่งแล้วแม่นะเอาค่อยๆดันขึ้นมา
พักยก พักยก
เออ ค่อยๆลุกเอา
มันหัวเข่ามันผ่าแล้วไงทีนี้มันจะ
ขำอะ
เออ
คุกก็ไม่ได้ไงคุกเข่าไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ค่อยๆลุกแม่อะ
มันคุกเข่าไม่ได้
อืม
อยากจะงอให้เต็มที่เลย เอาแม่เหอะ
อ่าสักหน่อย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 
เสียเวลาอาจารย์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออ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 ให้มันเบาระดับหนึ่งก็ดีแล้ว
ช่วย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 
เออเอาค่อยๆเดินก้าวทีละก้าวแม่เอา